สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว KRONGTHIP แซ่หางเลขที่ สิบเก้า กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิสาสวนมีสารเลขที่ ยี่สิบหก กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะ โควิด สิบเก้า นะคะ เป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีชื่อเรียกทางการว่าซาร์คอฟทูค่ะ ถูกพบเมื่อเดือนธันวาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย สาธารณรัฐประชาชนจีน เชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ มีลักษณะทางพันธุกรรมคล้ายกับเชื้อไวรัสที่พบในค้างคาวและตัวลิ่มหรือตัวนิ่นนั่นเองค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถการติดสามารถติดต่อได้จากการพูด การไอ จาม และการสัมผัสค่ะ เชื้อไวรัสชนิดนี้นะคะ สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ ตา จมูก ปาก โดยผู้ที่ได้รับเชื้อจะแสดงอาการหลังจากได้รับเชื้อประมาณ สิบสี่ วันค่ะ โดยอาการส่วนใหญ่นะคะ จะมีอาการไอแห้ง มีไข้ขึ้นสูง เจ็บคอ เหนื่อยล้า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
สำหรับการป้องกันนะคะก็คือการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตร การล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ หากผู้ใดที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ควรรีบโทรแจ้งกรมควบคุมโรคติดต่อที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่สอง หรือโทรแจ้งสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า หรือท่านสามารถไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ